I've got some feelings that I've kept inside.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เป็นร้านปลาหมึกเป็นซาซิมิของบางเสร่นะครับ เป็นกลุ่มประมงเรือเล็กของบางเสร่เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลือกปลาหมึกกันนะครับ แล้วก็ให้เขาทำให้เราเป็นซาซิมิแล้วเราก็มาทานกันที่ริมหาด เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่ามีปลาหมึกหอมแบบไหนบ้างราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Right across the sea. Won't stop dreaming of
อันนี้เป็นหมึกอะไรนะฮะ
อันนี้เป็นหมึกหอมค่ะ
หมึกหอมนะครับ อันนี้หมึกหอม
เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ
ผม
หมึกหอมเหมือนกันเลย ไซส์
อ๋อ นี่หมึกหอม ไซส์กี่อันนี้ไซส์เท่าไหร่
สองสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ห้าร้อย
อ๋อ อันนี้ห้า
สามร้อยสองร้อยค่ะ สองร้อยจะตัวประมาณนี้ประมาณสัก
อ๋อ เอาตัว สองร้อยห้าสิบ
ได้จ้ะ ร้อยห้าสิบทานนี่กลับบ้านนะคะ
ครับ
มันขับมันก็มันก็หมด
อ่าโอเค อืม นี่ พอเขาจิ้มปุ๊บจะเป็นตัวสีขาวเลย
เมื่อกี้ตามันไม่วิ่งเขาแต่
อืม
ใส่จานใส่กล่อง
ใส่
ใส่กระดาษเหรอคะ
ใส่กระดาษ
มีไข่ด้วย อ่ามีไข่ด้วยค่ะ ไม่เห็นตอนมันลึกนานเลยอ่ะมันลึกนิดเดียว ที่ไข่เราจะเบิร์นสุกเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวไข่ไข่ตัวนี้เดี๋ยวเขาจะ burn ให้สุกอีกทีหนึ่ง อืมเดี๋ยวนี้ก็ นี่กระดิ้งกระดิ้งเลยเลย
ดุกดิกอยู่เลยอ่ะ
เชฟบอกดู
สวย
หอมเลยกลิ่นหอมเลยอ่ะมาแล้ว
ทานดิบไม่ได้มันคาว
ค่ะ เอาแบบสุกหน่อยก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็ทานด้วย โอ้โหขอแล้ว
เดี๋ยวนี่ระวังตา
เรียบร้อยค่ะ
ก็ อืม เรามาดูซาซิมิกันอันนี้ครับ เป็นซาซิมิ อือหือ อืม อืม อ่าดูสิ เป็นไงบ้างครับพี่เชฟ อืมดู เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อืม อืม ยังยังยังไม่ค่อยตายนะครับเซลล์ยังไม่ค่อยตาย อืม อืม
น้ำจิ้มดี รสแซ่บอยู่
ติด ติดหนึบอยู่ที่ลิ้นเลยนะครับมันจะดูดอยู่ที่ลิ้นเลยนะครับตัวนี้
พี่เชฟเมื่อกี้พี่เชฟดูดปะ
อืม
พี่เคี้ยวยังอยู่
<laughs>
<laughs>
นี่
ไม่ติดติดลิ้นพี่เชฟเปล่า
ลองจิ้มกับวาซาบิเป็นซาซิมินะครับ อืม อืม อืม
เป็นไงโดนลูกแย่งแล้ว
รสชาติใช้ได้
กินกำลังดีค่ะ
นี่เดี๋ยวเราลองมาดูกินลูกกระตานะครับ
เดี๋ยวแพนดูลูกกระตาเขาให้ลูกกระตามาด้วยนะคะ
นี่ลูกกระตา นี่ลูกกระตา
ลูกกระตาปลาหมึก
เราลอง นี่ลูกตาปลาหมึก อืม
น้องชิวอย่าไป
มันจะมีเม็ดลูกตาอยู่
เล่นละ รสชาติเป็นไง
กินไปมันจะแข็งนิดนึงแต่เคี้ยวได้
กรุบกรุบเหรอ
ส่วนมันดำๆจะมีน้ำพอกินปุ๊บ กัดไปปุ๊บน้ำจะแตกโป๊ะอยู่ในปากเลยฮะ อืม
น้ำปลาหมึกเหรอ
ไม่ใช่น้ำปลาหมึกมันเป็นแบบน้ำเหมือนน้ำลูกตามัน
ใช่ปะ มองไม่ลูกตา
ใช่ใช่
เออแต่เมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วมันเหมือนคล้ายๆน้ำทะเลอยู่ข้างใน
ใช่ใช่ครับรสชาติมันจะเป็นเหมือนกับเค็มๆนิดนึงเหมือนน้ำทะเล
เค็ม
โดยรวมถือว่าใช้ได้ครับ อืม อืมอาทานนี้
ๆอันนี้บรรยากาศข้างๆนะคะ ริมชายหาดเลยค่ะ เราสามารถสั่งซาซิมิแล้วก็ มานั่งกินที่ริมทะเลฟินๆได้เลยนะคะ
น้ำจิ้มก็รสชาติดี อร่อย เปรี้ยว อืม อ่าหลังจากเราได้ลองทานซาซิมิเรียบร้อยแล้วเป็นปลาหมึกสดๆเนี่ย อ่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาทานก็มาได้ที่ชายหาดบางเสร่นะครับใครที่อยากกินปลาหมึกสดๆตัวเป็นๆมาเลือกเองเลยเนี่ย ต้องมาที่นี่ครับชายหาดบางเสร่วิวดีบรรยากาศดีติดชายทะเลเลยนะครับไปก่อนนะครับ
Something I don't need to hide. Struck by lightning, you and me collide. I'll keep swimming right across the sea. Won't stop dreaming of what we could be.